ที่เขาไปครองแต่เธอมองว่าฉันมันสวยก็มองกัน ว่าฉันมันคุย เธอคุยว่าเขามันรวยคิดจะเอาอะไรก็ได้ทั้งเดือนและดาว ฉันมันคนเป็นๆไม่ใช่หนุมานถ้าจะเอาอย่างนั้นก็พูดตรงๆแค่ say goodbye ฉันมันคนเดินดินอาจจะกินข้าวแกงแต่ในใจไม่แรงเธอรักใครแล้วก็รักจนตาย ไม่มีใจใจไม่ต้องรำพันไม่ต้องรำพันจะคุยกันจะคุยกันให้ยากทำไมยากทำไม Say yes say yes ก็ไม่ต้องโกไม่ต้องโก Say no say no ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเอามาแจ้งให้กระเทือนหัวใจ ฉันมันคนเป็นๆไม่ใช่หนุมานถ้าจะเอาอย่างนั้นก็พูดตรงๆแค่ say goodbye ฉันมันคนเดินดินอาจจะกินข้าวแกงแต่ในใจไม่แรงเธอรักใครแล้วก็รักจนตายฉันมันคนเป็นๆไม่ใช่หนุมานถ้าจะเอาอย่างนั้นก็พูดตรงๆแค่ say goodbye ฉันมันคนเดินดินอาจจะกินข้าวแกงแต่ในใจไม่แรงเธอรักใครแล้วก็รักจนตาย ฉันมันคนเป็นๆไม่ใช่หนุมานถ้าจะเอาอย่างนั้นก็พูดตรงๆแค่ say goodbye ฉันมันคนเดินดินอาจจะกินข้าวแกงแต่ในใจไม่แรงเธอรักใครแล้วก็รักจนตายฉันมันคนเป็นๆไม่ใช่หนุมานถ้าจะเอาอย่างนั้นก็พูดตรงๆแค่ say goodbye ฉันมันคนเดินดินอาจจะกินข้าวแกงแต่ในใจไม่แรงเธอรักใครแล้วก็รักจนตาย ฉันมันคนเป็นๆไม่ใช่หนุมานถ้าจะเอาอย่างนั้นก็พูดตรงๆแค่ say goodbye ฉันมันคนเดินดินอาจจะกินข้าวแกงแต่ในใจไม่แรงเธอรักใครแล้วก็รักจนตาย
เอ็งชื่ออะไร
พลอย
อายุ
ยี่สิบ
งานอดิเรก
ทำขนม
อร่อยไหม
อร่อยดี
เอาไงสู้ไม่สู้
สู้
ผมรู้จักพลอยครั้งแรกตอนอายุสิบห้า เธออยากเป็นนักมวยอาชีพ
อยากเป็นจริง
ไม่รับ
โค้ช รับหน่อย ทำเอง รับแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
พลอยเป็นเด็กฉลาด
โค้ชลืมกุญแจอะ
ขยัน มุ่งมั่น
ทำเองเหรอ
เป็นที่รักของพี่ๆในค่าย
กางเกงกลับด้าน เฟี้ยวอ่ะ
เธอเฝ้าสังเกต และฝึกฝน
หนึ่งสอง สี่มัด ลบ
จนถึงขั้นกลายเป็นแชมป์เยาวชน ครั้งแล้ว ครั้งเล่า
นี่
อร่อยดี
สูตรใหม่ ทำเอง
ดี ลองอะไรใหม่ๆ
โค้ชอยากลองอะไรใหม่ๆป่ะ
อะไร
พออยากข้ามรุ่น
ง้อเหี้ยอะไร